สวัสดีครับผม ผมกลับมาอีกแล้วฮะ กลับมาคลิปนี้กับอารมณ์ที่แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะ ก็ ไม่อารมณ์ไม่ดี ก็คงไม่มีใครอยากรู้หรอกฮะ มันก็ไม่ได้สำคัญกับคนอื่นหรอกครับ เอาเป็นว่า มีคนพูดเรื่อง BIM แล้วแบบ เราฟังแล้วเราขัดหูขัดตา BIM มันไม่ใช่แค่คำสวยหรูนะถูกไหม มันเป็นอะไรอ่ะ คุณ สมมติคุณเป็น structural engineer หรือ เอ็ม อี พี engineer หรือ sanitary หรือ electrical หรือ contractor นะฮะ คุณได้แบบจาก architect มานะ ได้แบบเป็น พี ดี เอฟ ก็ดี เป็น แคด ก็ดี เป็นเส้นอ่ะ แบบเป็น แคด อ่ะ ทู ดี line อ่ะ นะ แล้วเวลาคุณจะไปสร้างหรือคุณเอาไปดีไซน์ต่อเนาะ แล้วมันมีปัญหาอย่างเช่น คุณไม่รู้ว่าไอ้เจ้าเส้นนี้มันคือเส้นอะไร บางที architect นะฮะ ไม่ได้ว่านะ เขา เขาตั้ง อ่า เขาเรียก layer ไม่ดี จริงๆ layer standard ก็มี แต่ผมไม่ค่อยเห็นเลยเมืองไทยที่จะใช้กัน เนาะ หรือว่ารูปด้านกับรูปตัดกับแปลนมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเขาต้อง request more information จากสถาปัตย์ถูกไหม มันก็ต้องใช้เวลาอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมี อาร์ เอฟ ไอ มาอะไรอย่างเงี้ย จุดนี้จุดนี้ไม่เคลียร์มี อาร์ เอฟ ไอ มา ปัญหามันก็จะเยอะ เพราะว่าแน่นอนแหละ มันทำเป็น ทู ดี แคด มัน ก็อย่างถ้าย้อนไปสักยี่สิบปีที่แล้ว มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดละ ผมว่ามันเจ๋งที่สุดละ เนาะ ก็อย่างว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปไกลนะครับ อย่างไอ้ ทู ดี แคด พอแบบรูปด้านรูปตัดแปลนไม่ตรงกันเขาก็เริ่มบ่นละถูกไหม เพราะว่าอะไร เพราะเพราะว่าทุกวันนี้มันมี ทรี ดี โมเดล นะฮะ ก็คุณจะเขียนเป็นเส้นเป็นเส้นทำไมล่ะ นี่พูดถึงสถาปัตย์เนาะ ทำไมคุณไม่ทำเป็นโมเดลมาเลยล่ะ โมเดลว่าจะเป็น Revit SketchUp CAD อะไรก็ทำมาดิ น่าเป็นโมเดลไง เพราะว่าอะไรอ่ะ หนึ่งเลย visualization มันดีกว่าเนาะ ก็คือคุณเห็นเลยอ่ะ โอเค design intent จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผนัง curtain wall อันนี้หลังคานะ อันนี้พื้นอยู่ตรงนี้นะ คือ คือมันเคลียร์กว่าครับ มันดูแบบแล้วมันเคลียร์กว่า มันเคลียร์ยังไงอ่ะ คนเราคุ้นชินกับ ทู ดี อ่ะ ก็เปิดเนี่ยนะ เปิดเห็นไหม มันคือ ทรี ดี โมเดลก้อนเดียวกัน ตรงเนี้ยคุณ คุณไม่รู้ว่าเป็นอะไร คุณก็เปิด สาม ดี เทียบก็ได้ อ๋อ render ดับเบิลยู ที แซด เอ เนี่ย ผนังตรงนี้คุณไม่เคลียร์ คุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรือเสาต้นนี้อะไรเงี้ย อ่าตัวนี้ ก็คลิกเลือก มีไหนล่ะ อันนี้คุณไม่เคลียร์ว่ามันคืออะไรอ๋อเห็นไหม มันชัดกว่าเห็นไหม มันเป็นเหมือนฟินอะไรสักอย่างเนาะที่มารับพื้นยื่นอะไรอย่างเงี้ย เคลียร์กว่าเยอะอ่ะอันนี้อยากรู้ว่าไอ้ไอ้เสาเนี่ยเขาอยากให้เป็นอะไร tab เข้าไปดิ อ๋อเป็นเฉดคล้ายๆ sunshade อะเนาะ sunshade support ของ sunshade อะไรแบบเนี้ยเห็นไหมมันเคลียร์กว่าเยอะ เนาะ อ่ะแล้วทีนี้ถามว่าเรา structural engineer นะในพูดถึงแค่ structural engineer นะ จะเอา โมเดล Geotech ไปทำงานต่อยังไง ฝรั่งนี่มันเก่งมากผมพูดเลยมันเก่งมาก เขาทำกันอย่างนี้นะเดี๋ยวผมขอปิดก่อน จะเริ่มด้วยแบบ template ของ structure ที่ไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรเลย แล้วก็เราพอเราได้โมเดลมาใช่ไหมเรา เฮ้ยเราได้งานแล้วอะโอเคสามนี้ส่งโมเดลมาให้เราแล้วเราแล้วอะ โมเดลเขามาก็เราก็เอาโมเดลเขามาทำงานต่อนะอันนั้นคือ คือจุดประสงค์ที่แท้จริงเนาะของของ information modeling นะ โมเดลแล้วก็ข้อมูลไปทำงานต่อนะ information นะ โอเคลองดูว่าจะทำงานต่อยังไงนะผมจะทำให้ดูแบบง่ายๆไวๆก็อย่างเช่นการขึ้น grid line นะฮะ ขึ้น grid line ก็ architect เขาอุตส่าห์ขึ้นมาแล้วนะฮะ เราก็เอา grid line ของ architect มาทำงานต่อ อันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งละ ข้อดีข้อที่หนึ่งว่ามากๆนอกจากนั้นมันยังจะเขาเรียก monitoring ไว้ได้อย่างเช่นเต็กเขามีการขยับ grid line เนี่ยมันจะ report ให้เรารู้ด้วย อันนี้เขาทำงานระดับสูงก็ทำอย่างนั้น แต่ถ้าเราเป็นระดับล่างอยู่เราก็ไม่ต้องไป monitoring ก็ได้ stop ไป กด finish นะฮะ อ่ะต้องกด วี วี อ่ะ ผมต้องปิดเต็กไป เห็นไหมฮะ ถ้าคุณมานั่งเขียน grid line เองละเส้นเดียวละเส้น ตายละ ไม่ทันกินผม <laughs> ไม่ทันกินชาวบ้านนะฮะเดี๋ยวชาวบ้านเขามารู้วิธีนี้เขาก็จะทำแบบนี้ละ เนาะ elevation ล่ะนะฮะรูปด้านนะครับ แต่ทำเป็น สาม ดี ก็ต้องมี grid line กับรูปด้านก็ copy มานะครับ เอาไหนล่ะ copy select link copy multiple copy มาใครไม่ทำแบบนี้ก็ ก็อยากทำวิธีเดิมอยู่ก็แล้วแต่นะฮะ finish โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ กด finish อีกรอบนึงนะ วี วี นี่ link ปิดไปซะเห็นไหม ตัวนี้ไม่ใช้ลบออกลบออก copy ของเขามาเสร็จสรรพเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> เพราะว่าเต็กเขาคิดจนหัวเขาจะระเบิดอยู่แล้วเนาะเขาอุตส่าห์คิดมาแล้ว แล้วก็เอาไอเดียเขาเนี่ยมาทำงานต่อมันมัน process มันควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะ อ่ะ แล้วไงต่อ ไม่ใช่แค่นั้น ผมพูดเลยไม่ใช่แค่นั้น นะครับยังเรามีโมเดลเต็กมาเนี่ยนะเดี๋ยวผมขอปิดพวก curtain wall ก่อนนะ curtain wall นะ พวก door พวก window อ่ะปิดก่อน door window ต้นมงต้นไม้ อ่ะ plant size อ่ะ นี่ ที่ผมพยายามจะปิดเพราะอะไร เพราะว่าผม ผมจะทำให้มันแบบดูง่ายขึ้นนิดนึง เพื่อที่ว่า จะทำให้ดูว่า structural engineer เนี่ยจะเอางานจากเต็กนะฮะ มาขึ้นงานตัวเองต่อได้ยังไง เพื่อเอาไปวิเคราะห์ต่อได้ยังไง อันดับแรกเลยนะฮะ ไม่ใช่ไปเรียนรู้ซอฟต์แวร์ ต้องคุยกันก่อน ว่าจะใช้ซอฟต์แวร์อะไร แล้วแล้วเต็กต้องโมเดลแบบไหน เพื่อที่ว่าจะบอกให้ structural engineer รู้ ว่าคุณจะเอาพื้นไว้ตรงไหน นะตรงไหนคุณจะให้มีเสา นะ ตรงไหนไม่มีเสา ตรงไหนมีคาน พื้นคุณอยากได้หนาเท่าไหร่ ถูกไหมอันนี้มันต้องเป็น design intent ที่ architect เขาเขาคิดมาอยู่แล้วนะเพราะเขาก็สอนกันมาแต่เขาก็เรียนวิชา structure นะรู้ไหม เออ นะ อ่ะแล้วลองดู นะ ผมก็จะ copy นะฮะ copy เสาคานพื้นผนัง คานอาจจะไม่มี เป็นคอลัมน์ structural column นะแต่เขาเขาเขาโมเดลไว้นะ structural column shift ได้ไหมเนี่ย copy copy original type เออ นี่นี่นะ คือเต็กเขาแบบเขาคิดมาแล้วอะว่าเขาอยากได้เสาเท่านี้ นะ คิดมาแล้วแม้แม้กระทั่งเสาเหล็ก wide flange เขาอยากได้ขนาดเท่านี้ เราก็ copy original มา ถ้าเรา run แล้วมันไม่ผ่าน เราค่อยไปแจ้ง architect เถ้ามันผ่านก็ก็ตามนั้นน่ะ happy ending ก็เต็กเขาเก่งมากเลยเขากะได้เนาะ อย่างผนังเงี้ย อ่าก็เอาเป็น copy original นะ เดี๋ยวเดี๋ยว curtain wall ไม่เอาไม่เอา curtain wall curtain wall ไม่ไม่ copy don't copy block ornamental stud curtain wall ไม่เอา นะ don't copy โอ้ยมันเยอะจัง เยอะไปละ เดี๋ยวทำอย่างนี้ดีกว่า copy original มา Floor ล่ะ floor ก็เหมือนกัน copy original นะครับ จริงๆเราต้องมันก็ต้องคุยกันนะว่า ถ้าเป็น floor ที่อยากให้เป็น structure นะ ขอให้เต็กตั้งชื่อแบบนี้เลย เอาคำว่า str ขึ้นก่อนก็ได้ เนี่ยตั้งชื่อแบบเนี้ย แล้วเวลา structural engineer มาทำงานต่อ มันจะโคตรง่ายเลย รู้ไหม โอเค copy original มา อันนี้ไม่ได้เพราะไม่มี original นะถ้าเดานะ foundation slab โอเค ทีนี้ อ่ะ บี วี เจ้าตัวนี้ curtain wall curtain panel ออกเนาะ curtain panel ไม่เอา เอาให้facade engineer เข้าไปทำก็ผมก็กด copy นะฮะ filter floor column walls โอเค แล้วก็กด finish แค่นี้ก็ให้โปรแกรมเขาทำงานคอมหมูมันคิดไวกว่าเราเยอะมากแล้ววันนี้ให้เขาช่วยนะฮะให้เขาช่วย แล้วมันจะเป็นมันจะเป็นวิธีการแห่งอนาคตนะครับแบบนี้เป็นวิธีการแห่งอนาคต โดยเฉพาะบริษัทที่แบบติด co กับ structural engineer ที่เป็นเหมือนเป็น partner อยู่แล้วครับอู้นี่ยิ่งง่ายเลยคุยกันเลยเนี่ยหันหลังกลับไปสะกิดกัน นายนายถ้านายจะโมเดลพื้นใช่ไหมนายเป็น tech ใช่ไหมนายช่วยตั้งชื่อแบบนี้ได้ไหมพื้นที่อยากให้มันเป็น structure นายช่วยตั้งชื่อแบบนี้ เราจะ copy มานะฮะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปขึ้นโมเดลใหม่ เราเอา boundary ของนายมา มันมัน perfect มาก มันเป็น process ที่ perfect มาก โอเค มาพึบเลย unjoin element ผมขอกด stop monitoring ไปนะกด finish ด้วยนะอ่าผมเอาลิงก์ออกนะดูผมได้อะไรนะผมได้พื้นมานะผมได้พื้นมา ผมได้ผนังมา ผมไม่ต้องไปนั่งโมเดลใหม่ เป็นผนังที่เต็กเขาเขาแบบว่าเขาอยากให้มีผนังตรงนี้นะ อยากให้มีพื้นถึงแค่นี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกนึกออกไหมเนี่ยที่เราต้องทำก็คืออะไรเรามาปรับเป็น structure นะเพราะว่ามันจะได้ไปเอาไปวิเคราะห์แรงได้ เอส เอ อ่ะตรงนี้นะค่อยๆไล่ปรับไปนะแล้ว plan view เราก็ไม่ต้องมานั่งทำใหม่ในล่ะ view สร้าง plan view สิ plan view plan plan เอาไม่ใช่ไม่ใช่ structural plan หนึ่งสองสามมานั่งทำใหม่ทำไมดูปิดเต็กนะปิดเต็กไปอ่ะปิด template เอา template ออก เนี่ยแบบเนี้ย ไวกว่า คุณคุณก็ส่งไปคำนวณอย่างมือตัวเนี้ยนะ คุณก็ส่งไปคำนวณอ่ะ enable structure ซะ หรือว่าคุณอยากจะเพิ่มคาน อยากจะเพิ่มคานก็เพิ่มลงไปอ่าขนาดเท่านี้ อ่ะคุณก็เพิ่มลงไป เนาะ ตรงนี้โหลดเยอะเพิ่มคานก็เพิ่มไปแต่เขาไม่รู้นี่เห็นเรารู้แล้วก็เพิ่มไป แล้วเราก็ส่ง ไป Robot เอ้ยไป Revit เอ้ยไม่ใช่ไปอะไรนะไป SAP ไป ETABS ไป ดัส อะไรพวกเนี้ย เอออยากส่งก็ส่งไป เนี่ยเขาถึงเรียกว่า work collaborative collaboratively ฮะก็คือ ไม่ให้ข้อมูลมันขาดตกบกพร่องอ่ะ flow ข้อมูลต่อไปเรื่อย เนาะต้องทำงานแบบนี้ไม่งั้น ไม่ทันกินถ้าบริษัทไหนนะหันมาทำงี้ได้นะ โอ้ย นะงานคุณไวขึ้นเยอะนะครับ งานคุณไวขึ้นเยอะผมบอกเลย ผมผมไม่ได้พูดเล่นๆนะฮะเอาแค่แปลนเงี้ยแปลน structure เงี้ย ไม่ต้องมานั่งเขียนใหม่อ่ะ ก็จะคุณอาจจะซอยพื้น เอส หนึ่ง เอส สอง เยอะแยะแต่ คุณก็ใช้ shell ตัวเดียวในการโมก็ได้ก็แล้วแต่คุณ ในการเอาไปวิเคราะห์ก็ได้คุณค่อยมาพิมพ์เป็น annotation text ลงไปก็ไม่มีใครว่าคุณ นะ no นะเนี้ย ก็ส่งไปวิเคราะห์โครงสร้างต่อได้นะ ผมคงไม่กดรันนะมันคงอย่าเละนะผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยโดยเฉพาะพวก material นะตัวนี้นะเห็นไหมไม่ได้ใส่ strength เลยนะ จริงใส่แต่ใน Revit ก็ได้ไม่ได้ใส่เนาะก็ส่งไปวิเคราะห์โครงสร้างต่อ แต่ใน Revit ทำไง มันจะไปยากอะไรเนาะ นี่ไง structural material นะ เอส เอ คุณพิมพ์ เอส เอ หรือว่าคุณลากครอบก็ได้ ปรับ material ทั้งตึกทีเดียวก็จบ ค่อยส่งไปวิเคราะห์ โอเคเนาะ เห็นภาพนะครับ ก็ดีกว่าวิธีเดิมเยอะนะ เนี่ยก็ถ้าคุณไม่ copy มาเองแล้ว คุณคิดว่าคุณขึ้นโมเดล structure อีกกี่ปีคุณจะขึ้นเสร็จ ไอ้ผนังตัวนี้คุณก็คงไม่ได้ใช้ ไอ้วิเคราะห์ใช่ไหมมันเป็น interior wall ใช่ไหมคุณไม่ต้องไป copy มันมาผมกด delete ไป นะ หรือว่าคุณคุณไม่ต้องไป copy ตั้งแต่แรกนะเพราะ คุณให้เต็กเขาใส่คอมเมนต์หรือใส่อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณ เอ่อ distinguish มันออกมาคือแบบคุณไม่ต้องไป copy มันมาตั้งแต่แรก เนี่ย นะผมไป copy มาทำไมให้เห็นเป็นตัวอย่างนี่คือทำผิด <laughs> เห็นไหมแต่ที่ทำถูกไอ้พื้นไอ้เสาเนี่ย ต้องมานั่งขึ้นเองหรอก โอ้ตรงไหนคุณจะทำใส่คานใส่อะไรคุณก็ใส่เพิ่มเองใส่ ก็ไวกว่าเยอะ <laughs> แต่ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ก็แล้วแต่คุณนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ